หนึ่งสองสาม
สวัสดี
ยังสี่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ
อ้าว สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับคลิป คิว แอนด์ เอ อี พี สอง กันอีกแล้วสำหรับในวันนี้จะเป็น Valentine Edition นะคะ พร้อมกับน้องเมอรี่ น้องเมอรี่ก็คือไม่เกี่ยวข้องเลย แต่ก็กำลังเป็นนักสำรวจอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เมย์ได้ตั้งคำถามไปใน ไอ จี Story เอาไว้ว่าเออจะทำ คิว แอนด์ เอ Valentine มาเพื่อจะได้ลงช่วง Valentine ได้อ่าก็มีคนถามมาประมาณนึง แต่ว่าคำถามส่วนมากก็จะคล้ายกับรอบที่แล้ว ก็อาจจะมีตอบซ้ำบ้างในบางอัน เพราะความคิดอาจจะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้การเป็นคนเลือกคำถามมานะคะ
คบกันกี่ปีแล้ว
กี่ปี
ตอนนี้ก็เจ็ด
ปีนี้ปีเข้าปีที่เจ็ด
เข้าปีที่เจ็ดใช่
แต่ว่าเดือนนี้เดือนอะไรกุมภาสองพันยี่สิบสองกี่เดือนนะหกปีกี่เดือน
สี่ป่ะ
สองใช่หกปีสี่เดือนนะคะสำหรับตอนนี้
เวลาเป็นประจำเดือนหงุดหงิดง่าย แฟนทำยังไงคะ คือทางเนี้ยแฟนกวนตีนใส่ตลอดเลย เหมือนกับฝึกความอดทน เวลาเธอเป็น
ต้องต้องเธอเป็นคนตอบเพราะว่าเธอเป็นคนได้รับจากเขาไป
เวลาเธอเป็นประจำเดือนเหรอ เมย์ก็จะมีค่อนข้างมีความแบบ sensitive ด้านอารมณ์ ก็คือจะอารมณ์แบบอ่อนไหวง่าย หงุดหงิดง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือ
ต้องพูดด้วยไหมว่าเมื่อก่อนการเคยเข้าใจผิดว่าที่ที่อารมณ์ไม่ดีไม่เกี่ยวกับจะเป็นประจำเดือน
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
ใช่คือมันแบบมันเป็นที่ฮอร์โมนจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็จะปุ้มป้ามขึ้นมามันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างในร่างกายของเราอะอย่างของเมย์อะคือเป็นก่อนที่จะมีประจำเดือนแล้วก็เป็นระหว่างมีแล้วก็หลังมี
อืม
ก็คือหนึ่งเดือนอะก็เป็นตลอดเวลาแล้วแต่ว่ายิ่งถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าฮอร์โมนมันแปรปรวนมากๆจะเป็นหนักแต่ว่าหลังๆมาช่วงนี้อะอาจจะเป็นเพราะอายุมากขึ้นแล้วก็จะไม่ค่อยได้แบบไม่ไม่ค่อยวีนแล้วใช่ปะหลังๆมารู้สึกใช่
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ ดีขึ้นเยอะเลย
เอออาจจะมีแค่ช่วงแบบก่อนมีประจำเดือนเล็กๆน้อยๆช่วงนั้นอะจะวีนเก่งแต่ไม่มากแต่คำถามคือถามว่าทำยังไง
แฟนทำยังไงคือจะบอกว่าไงอะสมัยก่อนแรกๆอะก็คือจะมีการแบบ คือก้านจะค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนในสมัยนั้นใช่ป่ะ ก็จะมีการทะเลาะกันบ่อยมากใช่ป่ะ เรื่องอารมณ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยรู้แล้วว่าเมย์อะเขาเป็นคนยังไงคิดยังไง คือเรารู้กันอยู่แล้วอะแค่มองหน้ากันบางทีก็ก็ขำแล้ว เข้าใจว่าบางทีงอนกันอยู่แต่ว่ามองหน้ากันเฉยๆอะก็แบบยิ้มแล้วอะก้านก็เป็นคนที่แบบชอบกวนชอบกวนใส่เหมือนกันอะไรอย่างงี้
เออเออก็ควรใส่
ใช่ก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะช่วงนี้
ก็เราไม่ค่อยทะเลาะกันเนอะถ้าหลังๆมามันเหมือนแบบโตขึ้นแล้วรู้จักกันมากขึ้นแล้วจะรู้ว่าเธอเป็นยังไงเขาเป็นยังไงประมาณนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้มี
ใช่ใช่
moment ทะเลาะกันบ่อยยกเว้นเวลาแบบเรื่องงานจริงๆในบางครั้งนะอ่ะคำถามต่อมานี่ไหม ต่างชาติ
โอ้ต่างชาติเลยเหรอ I am international เอฟ ซี who like both of you since first video on YouTube โอ้เขาดูตั้งแต่คลิปแรกเลยเหรอ Any plan to do together this year ก็คือปีเนี้ยมี
คลิป แรก
plan ที่จะทำอะไรอีกไหม
ก็ตอบเป็นภาษาไทย
อ่ะตอบเป็นภาษาไทยก็ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นซับ
<laughs>
ขึ้นซับภาษาอังกฤษเพราะเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษไง
เออกลัวตอบผิดไปมีแผนทำอะไรไหมเหมือนมีคนถามเป็นภาษาไทยเหมือนกันถามว่ามีแผนทำอะไรไหม
อ่ะ ใช่ใช่ อืมอืมอืม
ก็แผนปีนี้ก็ส่วนมากจะเป็นเก็บเงินเพราะเราก็อายุมาจนถึงแบบปีนี้ก็ปีที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะถ้านับจริงๆอ่ะเออมันก็ควรที่จะมีเงินก้อนเก็บให้มันแบบจริงๆจังมากขึ้นแล้วก็มองถึงลู่ทางในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ
ใกล้สามสิบแล้วอ่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนแผนในที่เนี้ยไม่รู้ว่าเป็นแผนของช่อง YouTube หรือเปล่านะหรือว่าเป็นแผนของชีวิตเรา
เอารวมๆก่อน
อ่าอ่า
ประมาณนั้นถ้าเกิดก้อนของชีวิตนะแต่ถ้าของใน
อ่า อืม
YouTube อะก็ประมาณเดิมๆแหละเอาจริงๆเพราะว่ารู้สึกอยากที่จะทำอะไรที่เป็นตัวเราเองจริงๆไม่ได้แบบบิดคอนเทนต์หรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่อาจจะมีคอนเทนต์ที่เป็นของผู้ชายมากยิ่งขึ้นจริงหรือเปล่านี้ไม่รู้นะแต่ปีที่แล้วเหมือนก็พูดแบบนี้แต่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าการก็มีงานส่วนตัวค่อนข้างเยอะเมย์ก็เลยจะมาทุ่มใน
ใช่ อืม
YouTube มากกว่าคอนเทนต์ส่วนมากก็จะเป็น vlog ไปเที่ยวแล้วก็แฟชั่นประมาณนี้เลยไม่ได้แบบโดดออกจากกันเท่าไหร่นะคะคำถามต่อมา
ก็คือพอคบกันมานานอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ป่ะไม่มีอะไรจะคุยกันอ่ะคุยกันน้อยมากๆอ่ะแปลกไหม
ไม่นะเพราะว่า
คือปกติแล้วสมมติว่าเวลาเราไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ป่ะเวลาเราคุยไลน์คุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพิมพ์กันน้อยมากนะ
เรื่องหลักๆก็คือถามว่าทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังอ่ะอันนี้คือหลักๆนะอาจจะไม่ได้ถามทุกมื้อด้วยหรือบางวันก็ไม่ถามแค่ถามเออทำอะไรอยู่แค่แบบอยากรู้ความเป็นไปแต่ยกเว้นว่าอย่างเช่นเมย์กับการทำงานด้วยกันใช่ปะส่วนมากถ้าเกิดไม่ให้ถามว่าทำอะไรอยู่ก็จะเป็นคุยเรื่องงานจะเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดแบบเขาถามว่าอะไรนะ
ใช่ ใช่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแทบไม่คุยกันคุยน้อยมากๆเมย์ว่ามันไม่แปลกเพราะว่าต่างคนต่างมีชีวิตกันอยู่แล้วแต่อย่างช่วงแรกๆที่คบกันอ่ะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากที่จะศึกษาเรียนรู้ด้วยกันไปเรื่อยๆก็เลยจะมีคำถามนู้นคำถามนี้เข้ามาแล้วก็ได้ศึกษากันไปเรื่อยๆแต่อย่างตอนแบบคบกันมานานแล้วเราศึกษากันมามากพอแล้วเราก็แค่มีความแบบเป็นห่วงเป็นใยกันมากกว่าอันนี้ในมุมมองของเมย์นะแต่ของคนอื่นเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันคุยกันเยอะคุยกันน้อยแค่ไหนแต่เราก็ไม่ได้เยอะมากค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็คือมีเรื่องแบบนู่นนี่นั่นตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ใช่คือบางทีเรื่องที่จะเมาส์กันอ่ะมันต้องพูดพูดกันเท่านั้นอ่ะเออแบบ
เออบางทีก็คอมาวิดีโอ
มันมันพิมพ์ไม่ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
อันนี้คือคำถามที่คนถามเยอะมากนะมีแผนจะแต่งงานไหมคะ
อันนี้ให้การตอบ
ก็คือมีครับก็จริงๆก็อยากแต่งครับแต่ว่าก็กำลังเก็บเงินอยู่
เมื่อไหร่เธอคิดว่าเมื่อไหร่
<laughs> ก็น่าจะไม่เกิน
อันนี้ถือว่าคุยกันแบบอย่างนี้เลย
น่าจะไม่เกินสามสิบอ่ะ
ฮัลโหลปีนี้ปียี่อายุยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็อีก
อีกสองปีจะเอาอะไรมาทันวะ
สองปีก็นานนะก็ยังมีเวลาอยู่
เอาจริงๆอะเมย์ไม่รีบแบบสามสิบสี่สิบอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะเมย์รู้สึกว่ามันก็เอาจริงตอนนี้ก็แค่เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแค่นั้นแต่ที่เหลือเราก็รู้สึกว่าทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันตลอดเหลือแค่แบบไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเฉยๆอะเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเราแต่งงานเมื่อพร้อมดีกว่าทำอะไรเมื่อพร้อมจริงๆดีกว่าอ่ะอันนี้ในมุมมองของเมย์นะแต่การเขาอยากแต่ง
อืม เข้าใจเข้าใจเขารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าไม่รู้ดิเขารู้สึกว่าเวลาเราไปเขียนสมมติว่าเราจะสมัครบัตรหรือว่าทำอะไรก็ตามอ่ะแล้วมันต้องติ๊กสถานะว่าโสดอ่ะมันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะเข้าใจปะ
อ่ะ จริงเหรอ
เออส่วนตัวมันรู้
เธอรู้สึกอย่างนั้นเหรอ
มันรู้สึกแบบก็คือเรามีแฟนอ่ะแต่ว่ามันไม่มีใช่มันไม่มีสถานีมันไม่มีสถานะมีแฟนไงก็เลยรู้สึกว่าแบบก็คือไม่ได้โสดแต่ก็ไม่ได้มีสถานะมีแฟนเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแบบสมรสกันได้แล้วอะไรเงี้ย
มันไม่มีสถานะมีแฟนแล้วไงเออ เธอรู้สึกแค่นั้นอะนะเพราะว่าเธอไปติ๊กอะนะเลยรู้สึกอะนะ
<laughs> ไม่มันควร มันมัน มัน ควรจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงควรจะถูกต้องตามกฎหมายได้แล้วเข้าใจว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะเออ
อ๋อ เรื่องแค่นี้เหรอ
เออ
จะว่าเขาเพิ่งรู้ว่าเธอคิดอย่างนี้
คู่ของพี่เมย์เคยมีช่วงเบื่อเบื่อหรือไม่รู้จะคุยอะไรกันบ้างหรือเปล่าคะ
อ่ะก็ feel คล้ายๆกับสองคำถามอันนู้น
คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้อารมณ์แบบเบื่อเบื่อกันอะไรเงี้ย
เบื่อมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
อารมณ์แบบ หมด
หมดรักเหรอ
อารมณ์นั้นมีปะถึงขนาดนั้นปะหรือว่าแค่แบบเบื่อเบื่อกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เบื่อตรงที่ว่าอย่างเช่นแต่ละคนมันจะมีข้อเสียใช่ไหมก้านมันก็จะมีข้อเสียที่แบบตอนนี้ก็ยังรู้สึกเบื่อเบื่อตลอดเบื่อตลอดเวลาไม่ได้แบบอะไรคือมันก็ต้องมีเบื่อกันมากอยู่แล้วในนิสัยที่เราไม่ชอบของเขาที่เขาควรที่จะปรับปรุงนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบมันเป็นของเขาอ่ะก็อาจจะไม่ได้ปรับปรุงได้ก็จะมีแต่ไม่ถึงขั้นที่แบบฉันจะไม่รักเธอแล้วฉันจะแบบแยกทางจากเธอฉันจะไปหาคนอื่นก็ไม่มีนะคำถามต่อมานะคะอันนี้คือถามว่าอะไร
อืม คือเขาอ่ะมีนิสัยที่ชอบหรือไม่ชอบของเธอยังไงแล้วก็สลับกัน
เอาเธอก่อน
นิสัยที่เธอเอานิสัยที่เขาชอบก่อนใช่ป่ะก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างขยันละเอียดแล้วก็เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ชอบเป็นคนที่มี plan ตลอดวางแผนวางอะไรอย่างนี้ตลอดเลยเข้าใจป่ะซึ่งเขาอ่ะเป็นคนที่
ไม่
ไม่ชอบวางแผนเลยเวลาไปเที่ยวชอบแบบไปลุยอ่ะชอบแบบไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ้าว ในเมื่อเธอเธอชอบไปลุยแต่ชอบที่เขาวางแผน
เออใช่ใช่ใช่ก็แปลว่าก็คือแบบ
มีอะไรรองรับตลอดเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันมีอะไรรองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอ่ะคือสมมติว่าถ้าเขาไปลุยใช่ปะมันจะมีความเสี่ยงที่แบบจะตกรถจะแบบไม่มีที่พักจะนู่นจะนี่ใช่ป่ะแต่ว่าเธอเป็นคนที่แบบรองรับความเสี่ยงนั้นไว้แล้วอะไรเงี้ยคือเขาอ่ะก็กลายเป็นว่ากลายเป็นว่าเขาอ่ะไปเที่ยวโดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเพราะมีเธอมีแผนไว้แล้วไงเข้าใจปะ
อยากเล่าอ่ะ คือเขาเหนื่อยมากเวลาไปเที่ยวแต่ละทีอ่ะเฮ้ยต้องเล่าอันนี้ต้องเล่าคิดว่าเคยเล่าไปแล้วมั้งคลิปที่แล้วหรือก่อนหน้าที่เธอไปกับพวกเพื่อนอะที่ไต้หวันอะ
อืม
อ่ะแล้วทีนี้เมย์ก็ขอดูแผนไว้ก่อนการไปคือไม่ได้เช็คหรืออะไรนะแต่แค่แบบดูให้ว่าเออจะไปไหนอ๋อไปอย่างนี้นะแล้วทีนี้เมย์ก็จำได้ว่าคืนเนี่ยก้านต้องไปสนามบินได้แล้วแต่ตอนนั้นอะก้านอะยังอยู่ที่โรงแรมแล้วจะไปเที่ยวไหนต่อไม่รู้เมย์ก็เลยถามว่าทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ล่ะแต่เธอกำลังจะต้องบินแล้วนี่วันนี้
อืม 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 อืมใช่
สรุปคือถ้าเกิดเมย์ไม่บอกก็คือทั้งทริปนั้นก็คือตกเครื่องแล้วคือเพื่อนก้านก็จะไปต่อที่ญี่ปุ่นส่วนก้านกลับไทยเออแล้วก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงแบบไม่รู้กันหรอแล้วฉันไม่ได้ไปแล้วทำไมฉันรู้เออประมาณนั้นนั่นแหละอันเนี้ยคือแบบเป็นหนึ่งในนิสัยที่เมย์ไม่ค่อยโอเคกับของก้านว่าแบบทำไมถึงไม่รู้จักแบบ
ใช่ ใช่ อืม วางแผนอ่าอ่ารอบคอบรอบคอบ
รอบคอบ แบบอะไรอย่างนั้นบ้างอ่ะนิสัยนิสัยที่ไม่ชอบแล้วกับเขาอะ
อ่าถ้าเป็นช่วงแรกๆก็จะเขาเรียกว่าไงอะอารมณ์ร้อนเขาว่าเธอเออใจร้อนใจร้อนใจร้อนใช่ไม่ใช่อารมณ์ร้อนใจร้อนแล้วก็พออารมณ์ร้อนแล้วอะชอบว่าชอบด่าบางคำพูดอะจะรู้สึกว่าแบบ
ใจร้อนเป็นคนใจร้อน เมื่อก่อน
ใช่ใช่มันเป็นคนพูดแรงด้วยอะไรเงี้ยเวลาอารมณ์ร้อนปุ๊บแล้วก็จะหลุดคำพูดที่มันแรงออกมา
เออ แรงแต่ไม่ได้หยาบนะ
ไม่หยาบไม่หยาบแต่แค่
ไม่พูดคำหยาบ
มันกระทบจิตใจคนฟังเข้าใจว่าเออตอนนั้นไปดูดวงแล้วหมอดูก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนที่พูดจาแล้วแบบคนพูดอะไม่รู้สึกอะไรแต่คนฟังอะเจ็บไปอีกสามวันอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นอะ
เออ แต่ส่วนมากอะจะเป็นกับคนที่แบบเรามองข้ามแบบคนใกล้ตัวพี่น้องหรือไม่ก็แฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากับเพื่อนไม่ไม่เป็นนะหรือกับคนอื่นๆไม่เป็นเป็นแค่แค่พวกนี้แต่ไม่รู้สึกว่ามันไม่ดีป่ะที่จะทำอย่างนี้กับคนที่แบบเรารักอะแล้วเขาก็รักเราอะเก็ตป่ะแล้วมีอะไรอีกไหม
อืม อืม ไม่มีก็ไม่ได้มีอะไรเออที่เหลือก็ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อะไร
หรอแค่นี้เองเหรอ ส่วนของเขากับเธอใช่ไหมนิสัยที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบของก้านนิสัยที่ชอบของก้านคือปกติแล้วอะเมย์เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากที่จะยุ่งกับใคร
อืม
ไม่ไม่ไม่ยุ่งกับใครเลยอย่างเช่นแบบจะสั่งอาหารอ่ะก็ไม่ค่อยอยากไปคุยกับเขาหรือว่าเวลาจะถามทางก็ไม่อยากที่จะไปถามคือมันไม่ได้ขี้เกียจเลยเลยนะแต่เมย์แค่รู้สึกว่าไม่ชอบไปยุ่งกับใครไม่ชอบไปแบบคุยกับใครหรือว่าถามขอความช่วยเหลือเมย์ก็จะแบบให้ก้านอ่ะเป็นคนที่สามารถแบบช่วยเหลือตรงนี้ได้ไม่ไม่รู้ว่าเรียกว่าสิ่งที่ชอบของการหรือว่าแต่ก้านอะสามารถแบบ
อ่า
control ตรงนี้ได้อย่างเช่นเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะก้านก็จะเป็นคนที่ไม่รู้นะว่าแผนคืออะไรแต่สามารถแบบไปช่วยเหลือในการแบบระหว่างทางอะได้ค่อนข้างดีมากๆตรงนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็เป็น
ก็ถ้าใช้ให้ทำอะไรก็ทำอะอารมณ์แบบให้ไปถามทางให้ไปทำอะไรเข้าใจป่ะคือเป็นคนที่กล้าถามทางคนอื่นคนแปลกหน้ากล้าคุยกล้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสามารถเข้าไปถามทางเข้าไปอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยต่อให้แบบภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่ก็ทำมือทำไม้ชี้แผนที่อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืม <laughs> คือคือเมย์เป็นคนที่มีแผนในหัวแบบแน่นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องหาทางเมย์จะรู้สึกแบบอยากที่จะลุยเองมากกว่าแต่พอถึงเวลาจริงๆอะเมย์ก็ไม่อยากแบบไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบการการถามเขาให้หน่อยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้นะว่าเรียกว่าข้อดีหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนรอบข้างเมย์ได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเมย์เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ไม่ใช่เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้แต่เมย์ไม่ค่อยชอบไปยุ่งกับใครอะไม่รู้ทำไมนะเออแล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าการเข้ากับครอบครัวเมย์ได้ดีเพื่อนเมย์สนิทเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็ช่วยเหลือคนรอบข้างเสมอที่จริงๆอะข้อดีมีมากกว่านี้นะแต่เมย์รู้สึกเมย์พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยตอนเนี้ยสามารถดูแลทุกคน
ใช่
เออใช่
ได้แบบช่วยเหลือดูแลอะไรอย่างนี้ได้สามารถเป็นที่พึ่งพาในยามยากได้แบบได้ค่อนข้างดีมากแต่ถ้าถามข้อเสียที่ไม่ค่อยชอบก็น่าจะเป็นเรื่อง
หนูว่าข้อเสียพี่กันมันไม่ใช่ข้อเสียนะแต่ว่าพี่กันเป็นคนที่ตามใจคนเยอะมาก
อ๋อ
เออ
คือคือคือไม่ใช่ว่าข้อเสียการเยอะนะ แต่หมายถึงว่ามันมีหลายอย่างที่อยากให้การแก้อะอย่างเช่นใจดีเกินไป
อ่าอ่า
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกินไป คือ get ป่ะว่าโลกเรามันเทาๆอะแต่พอเราไปใจดีหรือว่าแบบช่วยเหลือใครที่เขาแบบคิดไม่ดีกับเราอะสุดท้ายคนที่แย่ก็คือเรา
เข้าใจแต่มันเป็น
เออ อันนี้อันนี้นิดนึงแต่เข้าใจเขาก็เป็นไว้ตรงนี้เขาเป็นเหมือนกัน
ติดมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไม่รู้ดิถ้าสมมติว่าสมมตินะอะไรก็ตามที่แบบมีคนหนึ่งเข้ามาต้องการทำก่อนก็จะให้คนนั้นทำก่อนเลยคือแบบเต็มที่เต็มที่เออแล้วแบบเราเสียเปรียบ
อืม เอาเลยให้ก่อน ทั้งที่มันเป็นเออ
ตอนนั้นอะในใจเราก็เต็มใจที่จะเสียเปรียบก็ไม่เป็นไรเราก็แค่ยืนรอเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนง่ายๆคือก้านอ่ะจะโดนเอาเปรียบ
อืม
ตลอดแล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่ค่อย productive เท่าไหร่อย่างอย่างที่บอกไปตอนนั้นนั่นแหละแบบบางทีตื่นสายบ้างในหนึ่งวันทำอะไรไม่ค่อยได้บ้างหรือไม่ก็มีแผนจะทำแต่สุดท้ายก็ไม่ทำแล้วก็แบบใช้เงินเก่งเห็นอย่างนี้คือใช้เงินเก่งมากมากมากแล้วก็ชอบบอกว่าเขาแบบห้ามนู่นห้ามนี่แต่พูดตรงๆว่าเขาอะสามารถ
อืม
control เรื่องเงินได้ดีกว่ามากๆอะประมาณนี้ขอไม่พูดเยอะเออเอาจริงๆมันมีเยอะแต่ว่าแบบมันแค่แบบจุกจิกอะสำหรับคนที่เป็นแฟนกัน
ค่ะ อืม
อืมประมาณนี้ valentine นี้อยากได้อะไรคะคือคู่เมย์อะ
ไม่ได้มีอะไรอยากได้
เมย์ว่าอาจจะเป็นแบบเพียงไม่กี่คู่ที่ไม่มีของขวัญให้กันและกันอะคือช่วงแรกๆอะเมย์มีให้เว้ยเพราะเมย์รู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าสักวันหนึ่งเมย์มีแฟนขึ้นมาสักคนเพราะว่าก่อนหน้านี้เมย์ก็แบบไม่เคยมีมาก่อนหรือแบบถ้าเกิดเคยมีก็ขอไม่นับแล้วกันเออก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบซื้อของขวัญในทุกๆวันพิเศษมี moment กุ๊กกิ๊กโรแมนติกให้กันแต่ว่าก้านอะไม่ใช่คนแบบนั้นเลยสักนิดนึงคือเมย์ซื้อให้ปุ๊บแล้วก็ก้านก็อ๋อเหรอซื้อให้เหรอแล้วก็แบบหายไปไม่ได้มีอะไรไม่รู้สึกแบบเออเออเออก็ได้งั้นก็ไม่ต้องเอาหรอก เข้าใจปะคือแบบเออก็ก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยดีแล้วแล้วพอมาถึงนะจุดจุดหนึ่งอะเมย์รู้สึกว่าไม่จำเป็นที่ต้องซื้อของให้กันและกันหรอกเพราะบางทีซื้อมาถ้าเกิดไม่ถูกใจเราอะเราก็ไม่ได้ใช้แต่ตรงนั้นอะเมย์รู้สึกว่าดีใจที่เขาซื้อมาให้นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะซื้อให้จริงๆแต่ก้านอะไม่ค่อยได้ซื้อให้ก็เลยไม่เป็นไรก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษเลย
เข้าใจ คือเวลาเขาจะซื้อให้อะเขาคิดเยอะเว้ยว่าแบบมันต้องใช้งานได้นะมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
บางทีคิดเยอะเกินไป
ใช่เขาไม่อยากซื้ออะไรที่แบบทิ้งไว้หรือว่าตั้งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบของดูต่างหน้าเพราะบางทีมันก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งแล้วก็อะไรเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากให้มันได้ใช้จริงๆอะไรอย่างงี้
อืม เออ คือบางทีอ่ะมีมีอยู่ช่วงหนึ่งเมย์ไม่เคยได้ดอกไม้มาก่อนตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กมีแต่เมย์ไปให้แบบดอกไม้รุ่นพี่ผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ตัวเองไม่เคยได้เมย์ก็เลยบอกกันว่าเออเมย์อยากได้นะแต่พอวันนึงพอได้ขึ้นมาแล้วอ่ะเมย์ดันรู้สึกว่าสิ่งนั้นอ่ะมันก็สวยก็จริงมันก็มีคุณค่าทางจิตใจก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ในการใช้งานขนาดนั้นสุดท้ายก็เลยมีความคิดที่ตรงกันว่าถ้าเกิดจะให้ของขวัญอะไรสักอย่างอ่ะอยากให้เป็นสิ่งที่สามารถใช้งานได้จริงๆกับคนคนนั้นจริงๆก็เลยถ้าเกิดจะซื้อก็อาจจะมีแค่วันเกิดอืมวันวาเลนไทน์มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นอยู่แล้วคิดว่าวัยไหนเหมาะกับการมีความรักคะความรัก
ความรักหนุ่มสาวอย่างเงี้ยเหรอ
เออความรักอันนี้เขาน่าจะหมายถึงหนุ่มสาว ความรักหนุ่มสาวเหรอถ้าพูดตรงๆเมย์อาจจะมีคนเป็นคนที่หัวโบราณนิดนึงนะเมย์ก็รู้สึกว่าไม่รู้ดีเมย์ก็มีมีความรักมาโดยตลอดแบบแอบชอบคนนู้นชอบคนนี้อะไรเงี้ยมาโดยตลอด <laughs> เออแต่ว่าถ้าเกิดวัยที่เหมาะสมจริงๆอ่ะเมย์คิดว่าน่าจะเป็นช่วงมหาลัยนะเพราะมันเป็นช่วงที่แบบเราโตในระดับหนึ่งที่พอที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างได้แล้วก็เออรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้เพราะบางทีเราอาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาหรืออย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเด็กมัธยมไม่ไม่มีสิทธิ์มีความรักนะก็มีความรักได้เช่นกันเออ
อืม คือบางคนก็คบตั้งแต่มัธยมจนแต่งงานมีลูกอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่า
อืม เอาจริงบางทีมันตัดสินไม่ได้วะตรงนี้อ่ะ
ใช่มันก็แล้วแต่คนจริงๆเออมุมมองใช่ไหมมุมมอง
อืมแต่ถ้าโดยส่วนตัวแล้วเมย์คิดว่า อืมมหาลัยอาจจะเหมาะที่สุดเพราะว่าเรามีความรับผิดชอบมากที่สุด
มหาลัยเป็นช่วงที่เราได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆรู้สึกว่าอย่างนั้นนะรู้สึกว่าอย่างนั้น
รับผิดชอบชีวิต
ใช่ได้รับผิดชอบชีวิตเพราะว่างานการบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่มีใครมาตามแล้วคือเราต้องทำงานส่งเองนู่นนี่นั่นเองกลับบ้านบางคนก็อาจจะต้องกลับเองหรือไม่ก็อยู่หอรับผิดชอบอะไรตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
ใช่ต่างจังหวัดคนละจังหวัดกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะใครขี้งอนกว่า
อืม
เขาก็ได้แต่เขาหลังๆมาเขางอนแบบงอน
จริงๆไม่มีใครงอนแล้วนะตอนเนี้ย
เออ
งอนแบบเล่นๆซะส่วนใหญ่แบบทำเป็นงอนใช่ใช่ใช่
งอนแล้วก็หาย แต่ถ้าถ้าส่วนมากจะเป็นโกรธโกรธที่แบบโกรธอะไรสักอย่างมากกว่าแต่ว่าเมย์เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วอยู่แล้วอะเออแต่ถ้าเมื่อก่อนอะงอนแบบงอนทุกเรื่องแค่กล้าเล่นเกมก็งอนกล้าเล่นบาสก็งอนเออประมาณนี้ก้านี่เคยงอนเลยที่เมย์ติ่งเกาหลีอะเอาจริงๆนานแล้วแต่ปัจจุบันก็เข้าใจกันและกันนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคอนเทนต์
อืม นานแล้วนี่ อืม
valentine เพราะว่าเมย์ตั้งใจที่จะไม่ให้แบบซ้ำกับรอบที่แล้ว
อ่าฮะ
รอบที่แล้วก็จะเป็นแบบเชิงอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเกิดเมย์พูดผิดพลาดประการใดหรืออะไรยังไงเมย์ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบคิดณตอนนั้นประมาณนี้เออตอนนี้ใช่ณตอนนี้อาจจะมีด้วยความแบบความคิดของณวันนั้นกับในพรุ่งนี้ก็ต่างกันอยู่แล้วนะคะก็หวังว่าจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นวัน
ณตอนนี้ ใช่
valentine แต่ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร
แล้วก็อยู่เพื่อนก็ได้
ใช่อยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องเมอร์รี่น้องหมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อะไรอย่างงี้ใช่ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ยวุ่นวายมาก